สวัสดีครับ พบพ้อกับเทพซ่าพากินอยู่แบบคนพิการครับ มื้อนี้มาเอิ้นพี่เอิ้นน้อง กินข้าวเช้าคือทุกๆมื้อครับ มาครับ มื้อนี้ได้อ่อมไข่ใส่กับบวบครับ <laughs> แล้วก็มีพริกน้ำปลาคือเก่าล่ะครับ อาหารเฮ็ดเองกินเอง ก็พอส่ำนี้แหละครับ เด้อครับ ผู้ใดอยู่ทางใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกันครับ ขออภัยเด้อที่มีเสียงแทรกเข้าไปในไมค์ มาครับมา สวยแล้วมื้อนี้ เฮ็ดแล้วกินเลยครับ ฮ้อนๆใหม่ๆ ยังไอทวนๆอยู่นี่ ไผบ่ทันได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกันเด้อครับ ห่วย แม่นหยังน้อ แม่นหยังน้อ หมูเด้ง มาเด้งหยังอยู่นี่น้อ แมวกับพ่อแมวบัดนี้ เอ้า ทั้งพุ้นก็ประกาศพ้อกันบัดนี้ แข่งกัน เห็นกับข้าวบ่น้อครับ อากาศมื้อนี้เป็นสีครึ้มๆ ยังฝนสิตกเนี่ย ทีแรกทำท่าทำทางว่าสิหนาว หว่างสองสามมื้อ บัดนี้จั่งใดจั่งกลับมาฮ้อน ช่วงนี้ก็สิเห็นเทพกินไข่ดูแหน่เด้อครับ ในคลิปก็สิมีไข่ดูแหน่ เพราะเทพนี่เป็นคนพิการ ออกไปหาซื้ออยู่ซื้อกินบ่ได้ครับ อยู่ไกล เทพนี่มาอาศัยที่เพิ่นอยู่ครับ เพิ่นให้อาศัยอยู่ เทพกะอาศัยเพิ่นอยู่มาหลายปีแล้วครับ อยู่ในบ่อ เลี้ยงปลาอยู่ท้ายๆ บ่อ บ้านหลังที่เทพอยู่นี่เพิ่นก็ปลูกไว้ให้คนงานเพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่มีคนงานมาอยู่ เทพก็อาศัยอยู่ก่อน ถ้ามีคนงานมาอยู่ยามใดเทพก็ต้องไปอยู่หม่องอื่น โอ้ ฮ้อน อาศัยหากินได้ก็แต่เก็บผักอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละครับ อยู่รอบๆ บ้านนี่แหละ ไปไกลบ่ได้ เพราะว่าทางมันขรุขระ บ่สามารถที่ออกไปหาซื้ออยู่ซื้อกินได้ดอกครับ อันนี้ก็อาศัยฝากคนบ่ซื้อให้ไข่ กับสิมีผู้เข้ามาเห็นก็เอามาให้กิน จั่งได้กิน ถ้าบ่ซั้นก็บ่ได้กินดอกครับ โอ้ เวลาก็เร็วแท้ ครับ กะสำหรับคลิปนี้ เทพซ่าพากินอยู่แบบคนพิการครับ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้บ่าวเทพเด้อครับ คันหากสิ่งใดบ่าวเทพ กิริยาใดบ่าวเทพบ่สุภาพ ก็ขออภัยไว้ ณ ตรงนี้นำ ขอฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเทพเด้อครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ